สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูยุภาวรรณนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้พบกันในหัวข้อเรื่อง สิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมในคาบนี้คือ ใบงานเรื่องโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิต ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนความหมายของคำว่า สิ่งแวดล้อมกับสิ่งมีชีวิตกันก่อนนะคะ สิ่งมีชีวิต คือสิ่งที่สามารถกินอาหารได้ เคลื่อนที่ได้ เติบโตได้ มีลูกได้ และหายใจได้ นั่นก็ได้แก่มนุษย์ สัตว์ และพืชนะคะ ส่วนคำว่าสิ่งแวดล้อม คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรา ทั้งสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ สิ่งมีชีวิตจะต้องดำรงอยู่ในสิ่งแวดล้อม และสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด จะอาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้ จะต้องมีการปรับตัวให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เช่น ต้นกระบองเพชรซึ่งเป็นพืชนะคะ จะมีลักษณะที่แตกต่างจากพืชชนิดทั่วๆไป คือจะไม่มีใบ ต้นกระบองเพชรอาศัยอยู่ในทะเลทราย เป็นบริเวณที่มีน้ำน้อย ดังนั้นต้นกระบองเพชรจะต้องมีการปรับโครงสร้าง โดยการมีลำต้นหนาเพื่อกักเก็บน้ำไว้ เปลี่ยนใบเป็นหนามเพื่อลดการคายน้ำ มีรากแผ่กระจายไปไกล เพื่อดูดน้ำให้ได้มากๆ ลำต้นจะมีขี้ผึ้งเคลือบอยู่ เพื่อลดการคายน้ำนั่นเองค่ะ ผักตบชวาเป็นพืชที่ลอยอยู่ในน้ำ จึงมีโคนก้านพองออก ภายในมีโพรงอากาศมาก ลำต้นมีน้ำหนักเบา พืชชนิดนี้จึงลอยน้ำได้นะคะ หม้อข้าวหม้อแกงลิง พืชชนิดนี้ขึ้นในพื้นที่แห้งแล้ง จะมีการปรับลักษณะของใบให้เป็นอวัยวะที่สามารถดักจับสัตว์ขนาดเล็กได้ เมื่อสัตว์ตกลงไป พืชชนิดนี้จะปล่อยน้ำย่อยออกมาย่อย เพื่อรับธาตุอาหาร มาทดแทนธาตุอาหารจากดินที่ขาดไปนะคะ ต้นโกงกางเป็นพืชที่ขึ้นตามป่าชายเลน มีรากค้ำจุน เพื่อป้องกันไม่ให้ลำต้นโค่นล้มได้ง่าย มีรากเพื่อการหายใจ และมีใบหนาเพื่อทำให้กักเก็บน้ำไว้ได้มากขึ้น หมีขั้วโลก เป็นสัตว์ อาศัยอยู่ในบริเวณขั้วโลกเหนือ บริเวณที่มีอากาศหนาวเย็น หมีขั้วโลก มีขนหนาฟู อุ้งเท้าหนา มีไขมันสะสมอยู่ใต้ผิวหนังจำนวนมาก จึงทำให้หมีขั้วโลก ทนต่อสภาพอากาศหนาวเย็นได้ดี อูฐ อาศัยบริเวณทะเลทราย อูฐจะมีขนตายาว ช่วยป้องกันไม่ให้ทรายกระเด็นเข้าตา มีขายาวและกีบเท้าแบน เพื่อเดินบนทราย มีโหนกสะสมไขมันเพื่อดึงมาใช้เมื่อขาดอาหาร มีขนเกรียนทำให้ระบายอากาศได้ดีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีใบงานเรื่อง โครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิต 1 ใบงานนะคะ ให้นักเรียนได้ทำ ให้นักเรียนทำให้แล้วเสร็จในสัปดาห์นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ